คิดว่าใครสร้างหนังจอลส์ไซโคหรือโรมันฮอลิเดย์ถ้าจะบอกว่าเบื้องหลังหนังคลาสสิกเหล่านี้มีผู้หญิงเก่งๆ ซ่อนอยู่เต็มไปหมดล่ะ นี่คือ10หญิงแกร่งเบื้องหลังหนังดังใน 3 นาที อันดับที่ 10 เวอร์นาฟิลส์นักตัดต่อผู้ที่ฉายา Mother Cutting เธอตัดต่อหนังจอลส์ที่โคตรน่ากลัว ทั้งที่หุ่นฉลามพังบ่อยมากจนเธอได้ออสการ์ อันดับที่ 9 มาร์กาเร็ตบูธผู้อำนวยการฝ่ายตัดต่อของค่ายสิงโตคำราม MGM เธอควบคุมงานตัดต่อให้หนังคลาสสิกนับไม่ถ้วนรวมถึง The Wizard of Oz อันดับที่ 8 อาร์มาเลวิล ตาเหี่ยว และคู่คิดของอัลเฟรดฮิชคอกสามีของเธอเอง และเธอเป็นคนเห็นว่านางเอกไซโคกระพริบตาหลังตายจนต้องถ่ายซ่อม อันดับที่ 7 จูนมาติส นักเขียนบท และผู้บริหารหญิงสุดทรงอิทธิพล เธอคือคนค้นพบ และปั้นรูดอล์ฟวาเลนติโนให้กลายเป็นซุปตาร์ระดับโลกในยุคหนังเงียบ อันดับ 6 ไอดาลูปิโน นักแสดงหญิงที่ผันตัวมากำกับหนังฟิล์มนัวสุดเข้มข้น อย่าง The Hitchhiker ในยุคที่แทบไม่มีผู้หญิงทำได้ อันดับ 5 โดโรธีอาร์สเนอร์ ผู้กำกับหญิงคนเดียวฮอลลีวูดในยุคนั้น และที่สำคัญคือ เธอคือคนคิดค้นไมค์บูมที่เราใช้กันจนถึงทุกวันนี้ อันดับ 4 อีดิธเฮด ตำนานนักออกแบบเครื่องแต่งกาย เจ้าของ 8 รางวัลออสการ์ ผู้ออกแบบชุดสุดไอคอนิก ให้ออเดรย์เฮปเบิร์นในโรมันฮอลิเดย์ อันดับ 3 ฟรานเชสแมเรียน นักเขียนบทผู้หญิงคนแรกที่คว้ารางวัลออสการ์สาขาเขียนบท และคว้าไปถึง 2 ตัวจากเรื่อง The Big House และ The Champ อันดับ 2 แมรี่พิกฟอร์ด ขวัญใจชาวอเมริกันซุปตาร์หญิงที่ไม่ได้มีดีแค่การแสดง แต่เธอร่วมกับชาร์ลีแชปลินก่อตั้งสตูดิโอ United Artists และอันดับที่ 1 อลิสกีบลาเช่จำชื่อนี้ไว้ให้ดี เธอคือผู้กำกับหญิงคนแรกของโลก สร้างหนังเรื่องแรกตั้งแต่ปี 1896 ก่อนที่คำว่าผู้กำกับจะมีอยู่ด้วยซ้ำ ผู้หญิงเหล่านี้คือตำนานที่โลกต้องจดจำ ถ้าอยากดูเรื่องราวเต็มเนี่ย ก็ไปดูได้ในช่อง Art Talkative The Movie นะครับ